ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการต่อวงจร ตัวเล็กออนไลน์ วงจรควบคุม ปั๊มน้ำ แบบง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมี 1. สวิตช์ stop เอาไว้ปิด 2. สวิตช์สตาร์ท เอาไว้เปิด magnetic 1 ชุดนะครับ พร้อม overload และ หลอดไฟนี้เอาไว้แค่ แสดงสถานะตอนที่ว่าเมื่อเรากดปุ่มสตาร์ทแล้วหลอดไฟจะติดเพื่อให้รู้ว่า magnetic ทำงานหรือปั๊มน้ำทำงานอยู่นะครับ เริ่มแรก ตามวงจรนะครับ เราจะต้องต่อจากฟิวส์ มาเข้าที่สวิตช์ stop นะครับ จากฟิวส์นี้จะต้องเอาลายเข้ามานะครับ เอาลายเข้ามา เอาลายมา เพื่อที่จะเข้าสวิตช์ stop สวิตช์ stop จะมีอยู่2 contact แต่เราจะใช้ contact NC นะครับ แบบนี้ เมื่อต่อเข้ากับ1ขั้วแล้วมันจะ ต้องออกจากสวิตช์ stop นะครับ ออกจากสวิตช์ stop เราจะไปเข้าที่สวิตช์สตาร์ท สวิตช์ stop นี่ก็ต่อ NC นะครับ NC คือปกติ ปิด ก็จะมาเข้าที่สวิตช์สตาร์ทตัวนี้ สวิตช์สตาร์ทตัวนี้เราจะต่อ NO นะครับ NO คือปกติเปิด ต่อจากสวิตช์สตาร์ทเสร็จแล้ว ก็ออกจากสวิตช์สตาร์ท ออกจากสวิตช์สตาร์ท แบบนี้นะครับ ออกจากสวิตช์สตาร์ทตัวนี้เราจะไปเข้าที่ เบอร์ 95 ของ overload นะครับ overload นี้ก็มีหน้าที่ไว้ตัด วงจร เมื่อกระแสเกินนะครับ ตามที่ได้อธิบายไปในคลิปแรกไปแล้วนะครับ เมื่อต่อเข้า 95 เสร็จแล้วก็ออกจาก 91 ของ overload นะครับ ตัวนี้ 95 จะอยู่ตรงนี้ 96 จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จาก 96 เราก็จะ ไปที่ คอยของ magnetic เลยนะครับ แบบนี้นะครับ คอย magnetic อีก ขั้วหนึ่งเราจะต่อเข้าไปที่ neutral เราจะแยกสีไว้ให้เพื่อรู้ว่าตัวไหนเป็นลายตัวไหนเป็น neutral นะครับ เพื่อ มันจะได้ไม่สับสนจะได้ไม่ ผิดพลาดตอนต่อแล้วจะได้ไม่ช็อตนะครับ ตรงนี้เราจะเข้าไปที่ neutral ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราจ่ายไฟเข้ามาแล้ว เรากดสวิตช์สตาร์ท ตัวนี้แม็กทำงานแล้วครับ แต่เมื่อเราปล่อยสวิตช์สตาร์ท แม็กก็จะหยุดตาม ฉะนั้นมันต้องมีการ interlock เมื่อเรากดสวิตช์สตาร์ทแล้วแม็กดูดแล้ว magnetic จะทำการล็อกตัวเอง เมื่อเราปล่อยสวิตช์ สตาร์ทออกมานะครับ โดยการที่เราจะต้องต่อเข้า จาก NO ของ magnetic เข้าไปที่ ขาออกของสวิตช์ stop นะครับ คือขาเข้านี้จะเป็นจากลายเข้ามา ขาออกนี้เราจะไปเข้าสวิตช์สตาร์ทเราเอา NO จาก magnetic ที่เราต่อออกมาจากขั้ว NO เหมือนกันนะครับ มาเข้ากับขาออกของสวิตช์ stop แล้วอีก ขั้วหนึ่งของ magnetic ที่เป็น NO เหมือนกันนะครับ เราจะต่อไปที่ เบอร์ 95 นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะครับทำคลิปเสร็จผมจะมีวงจรแนบให้ไปดูด้วยว่า ต่อเข้าตรงไหนแบบไหนตามวงจรนะครับ อันนี้เป็นการ เสร็จสิ้นในการต่อวงจรสตาร์ท magnetic แล้ว จะเหลือแค่หลอดไฟ ว่าเราจะต่อให้มันติดตอนที่ magnetic ทำงาน ซึ่งถ้าง่ายๆเราก็ ต่อ ออกจากคอยของ magnetic เข้าหลอดไฟเลยก็ได้นะครับ มันก็จะมี neutral หนึ่งเส้น และ ลายหนึ่งเส้น เราก็จะเอามา ต่อเข้ากับ คอยล์แมกเนติกโดยตรงเลยก็ได้นะครับ เมื่อแมกเนติกทำงานหลอดไฟก็จะติด เมื่อแมกเนติกหยุดหลอดไฟก็จะดับ นี่เป็น จร basic เบื้องต้นที่เราสามารถนำไปใช้งานจริงได้นะครับ ในการสตาร์ทปั๊มน้ำสตาร์ท มอเตอร์ต่างๆที่เราจะใช้งานนะครับ ตอนนี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ของวงจรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ test เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟเข้ามาที่ฟิวส์ชุดนี้แล้วลองสตาร์ทดูนะครับว่า ใช้งานได้จริงหรือเปล่า ครับตอนนี้เราจ่ายไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการ test ระบบว่าเมื่อกดสวิตช์สตาร์ทแล้วแมกเนติกจะทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้แมกเนติก ทำงานแล้วหลังจากที่เรากดสวิตช์สตาร์ทไปแล้วนะครับหลอดไฟติด จะบ่งบอกว่าตอนนี้แมกเนติกทำงานอยู่ ถือว่าวงจรนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าเราจะ stop เรากดที่สวิตช์แดงนี้นะครับ พอเรากดสวิตช์ stop แมกเนติกจะหยุดทำงานหลอดไฟก็จะดับ อันนี้ เราสามารถเอาไปควบคุมต่อใช้กับปั๊มน้ำ หรืออุปกรณ์ ต่างๆได้นะครับ วงจรนี้สามารถใช้งานได้จริงและ วงจรต่อไปผมจะสอนวิธีการถ้าเราสตาร์ท แล้วให้ตั้งเวลาดับ จะทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองทำให้ดูครับผม